สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วค่ะ ทางช่อง Warunee channel ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ มาสร้างแพทเทิร์นเสื้อ ขอโทษค่ะ สร้างคอตั้งหรือคอจีนนะคะ ตรงนี้เราจะใช้กระดาษแบบนี้นะ นี่ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปวัดคอเสื้อในแพทเทิร์นของเรา อันนี้ขออนุญาตนะคะ เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ คอนะคะ ในส่วนที่เราวาดนะคะ วัดจากฐานคอออกมา1เซนครึ่งนะคะ วัดจาก คอลึก1เซนครึ่งแล้วก็โค้งเลยนะคะ ในส่วนของคอหน้านะ ทำเหมือนคอเชิ้ตนะคะ ในการโค้งคอแพทเทิร์นนะคอด้านหลังก็เช่นกัน วัดจากข้างคอออกมา1เซนครึ่งเท่ากันกับชิ้นหน้านะคะ ในส่วนของกลางหลังวัดลงมา 0.75 โค้งคอนะคะเราโค้งเสร็จนะคะ เราก็นำมาชนกัน แล้วเราก็เช็คเลยนะคะ เพื่อนๆขาเช็คเลย เราวัดรอบคอของเรานะคะ ชิ้นหน้าและชิ้นหลังคือครึ่งหนึ่งนะคะวัดเลยว่าได้กี่เซนนี่นะคะ ตรงนี้ของก้อยได้22เซน ครึ่งคอนะคะ ครึ่งตัวเราจะนำไปสร้างคอเสื้อนะ22ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ นำกระดาษมานะคะกางกระดาษออกมาแล้วสันทบนะคะ พับทบเข้าไป ทบแบบนี้นะคะ ทบแบบนี้ค่ะ จดตัวเลขเอาไว้ของก้อย22เซนนะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะนี่ค่ะตีตรงสันทบกระดาษตรงนี้นะคะ เราตีเส้นฉากขึ้นไปนะคะ เป็นฐานแบบนี้นะคะ มองเห็นกันอยู่เนาะ ตีเส้นขึ้นไปให้เป็นมุมฉากนะ แล้วในส่วนของคอนะคะ ก็จะใหญ่ ปกคอใหญ่อยู่ประมาณ3เซนครึ่งนะคะ นี่ค่ะตีขึ้นมานะคะ3เซนครึ่ง เราก็ตีไปเลยค่ะ ตีแบบนี้นะคะ คอที่เราวัดได้จากตัวเสื้อนะคะ22เซนก็วัดจากสันทบกระดาษออกไปเท่ากับรอบคอครึ่งคอที่เราวัดได้นะคะติ๊กนะคะ แล้วก็ตีมุมฉากนะคะเพื่อนค่ะตีมุมฉากแบบนี้นะนี่ค่ะ หลังจากนั้น ขวามือเราที่ถือดินสอนะคะ ที่ถือดินสอขวามือเราจะเป็นในส่วนของด้านที่เข้ากับตัวเสื้อจากจุดนี้มาจุดนี้ครึ่งคอ22เซนของก็22เซนของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ใช้ตัวเลขของเราหาร3นะคะ หาร3นะ จากจุดนี้เราจะหารเป็น3ช่องนะคะ22ก็จะประมาณ7 7นิดๆนะนี่ค่ะ เราก็ได้จุดนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะได้จุดนี้แล้วนะ จากจุดมุมบนนะคะเพื่อนๆค่ะจากจุดมุมบนนะคะ ดูจุดที่เราเป็นช่อง3ช่องที่เราหาร3นะคะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะเพื่อนๆค่ะหรือไม้บรรทัดยูเคิร์ฟที่เรามีก็ได้นะวางเลยนะคะแบบนี้ค่ะวางจากจุดมุมบนนะคะหาจุดนี้ เพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมคะ ที่เราหาร3จุดนี้นะ จะวัดจะขึ้นมาเหลื่อมๆขึ้นมาประมาณ 0.25 ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะคะเพื่อนขาวางเลยนี่ค่ะเราจะโค้งคอนะคะ เราจะโค้งคอในส่วนนี้นะ วาง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะ นี่ค่ะให้โค้งได้รูปทรงลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นมุมนี้นะคะเพื่อนๆขามุมนี้นะ เดี๋ยวก็จะขีดเส้นให้ชัดๆนะคะเพื่อนๆจะได้มองเห็นให้ชัดนะคะ เพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมคะจุดที่เราหาร3ตรงจุดนี้ จะเหลื่อมล้ำกันขึ้นมาประมาณ 0.25 ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะคะหลังจากที่เราโค้งเส้นเสร็จแล้วนะคะจากจุดนี้นะใช้ไม้บรรทัดตีมุมฉากขึ้นมาเลยค่ะมุมนี้ นี่ค่ะมุมฉากของไม้บรรทัดของเรานะคะมุมนี้นี่ค่ะวางไว้จุดนี้มองเห็นไหมนะ นี่ค่ะมุมฉากนี้ก็ได้ชัดๆนะคะวางตรงจุดนี้นะคะ เราก็ตีมุมฉากขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะตีมุมฉากแบบนี้ ให้ได้รูปทรงลักษณะนี้หลังจากนั้นนะคะตรงจุดคอที่เราวัดขึ้นมาตรงนี้ก็คือ3เซนครึ่งนะคะเราก็วัดขึ้นมาใน3เซนครึ่งถึงตรงไหนแล้วก็ติ๊กเอาไว้เป็นช่วงๆนะคะนี่เลยค่ะ3เซนครึ่งนะคะ3เซนครึ่งนี่ค่ะ3เซนครึ่ง นี่ค่ะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะจุดเดิมมุมนี้วาง นะคะวาง นี่ค่ะ ให้ได้รูปทรงลักษณะนี้หลังจากนั้นจากจุดนี้วัดเข้ามา2เซนนะคะเพื่อนๆค่ะจากจุดนี้วัดเข้ามา2เซนค่ะ2เซนนะนี่ค่ะติ๊กเข้มๆ มุมนี้ หรือไม้บรรทัดโค้งที่เรามีนะคะเพื่อนค่ะพวกนี้ใช้ได้หมดนะใช้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็น U curve ที่เรามีนะคะเห็นไหมตรงมุมนี้ U curve หัวนกแก้วได้หมดนะคะวางเลยนะคะ วางจากจุดนี้นะคะเพื่อนๆขามาหาจุดที่เราวัดเข้ามา2 เซนนะคะ เขาจะเป็นบล็อกของเขาพอดีนี่ค่ะนี่เลย ตรงคอจีนตรงนี้นะเราก็จะโค้ง นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวค่อยขีดให้เห็นชัดๆนะเมื่อกี้ดินสอ นี่ค่ะเราก็จะได้คอจีนเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะพอเรา วาดเสร็จกลิ้งออกไปค่ะใส่กระดาษที่อยู่ด้านล่างเราจะได้รู้ว่าตรงสันทบตรงกลางหลังตรงนี้เขาโค้งงอหรือว่าเป็นเส้นแบบไหนสวยไหมเราจะได้แก้ไขได้นะคะ ตรงจุดนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ ก็ขออนุญาตกลางนะคะแป๊บนึงนี่ค่ะ กลางหลังนะคะเดี๋ยวก็เอา ดินสอเส้นที่ เข้มๆหน่อยเพื่อนๆจะได้มองเห็น ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนี่ค่ะแล้วก็ขีดเลยนะคะนี่เลย เส้นที่เรากลิ้งออกไปเมื่อกี้นะคะกดรอยออกไป เพื่อที่เราจะได้ดูว่ากลางหลังเขาหักเส้นเขาหักไหม ถ้าหักเราจะได้แก้ไขได้ถูกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้คอจีน คอตั้ง นะคะง่ายไหมคะลองทำดูนะคะเพื่อนขาลองทำดูตรงนี้ก็จะเป็นกลางหลังครึ่งคอของเรานะคะเป็นคอตั้งคอจีนนะคะลองทำดูนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะได้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ